อ่าโอเคก็ต้องสวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเศรษฐีกันทุกท่านด้วยนะครับมาวันนี้เราก็จะมาเปิดแพ็คพิเศษนะครับที่เกมมันแจกฟรีนะครับก็คือแพ็คการันตีตำนานนะครับนี่แพ็คการ์ดตัวละครสุดฮิตในเวอร์ชันตำนานนะครับอันนี้ยังไงก็ได้ตำนานแน่ๆนะครับของวันที่หนึ่งพฤศจิกนะหวังว่าจะได้กันทุกคนนะเพราะว่าส่วนใหญ่อะถ้าใครเข้าเกมทุกวันนะก็น่าจะได้อยู่แล้วนะครับสำหรับแพ็คการ์ดตำนานนะใครได้อะไรก็อย่าลืมมาพูดคุยใต้คอมเมนต์แล้วมีใครได้อะไรดีๆไหมนะมาเดี๋ยววันนี้เราจะมาเปิดหาการ์ดตำนานที่น่าเล่นกันนะครับเดี๋ยวมาดูกันสิว่าเราจะได้การ์ดน่าเล่นสักการ์ดไหมนะแพ็คตำนานเนี่ยรู้สึกจะเป็นแพ็คเดียวกันกับนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะมีตำนานจูนี่นะครับกรอารยองไกอาวินเทอร์นะครับแบ็กวินเทอร์เกตาผีเสื้อสมุทรนะครับเมเลียว อันเตอร์พิวพระภัยมณีแล้วก็มันโวไม่ <laughs> มันวอเออมันวอสีหยกนะครับ ก็โอเค วันนี้เนี่ยมีตัวน่าเล่นที่เราเล็งไว้อยู่นะครับก็คือมันวอสีหยกฮ่าฮ่านะ เราจะได้หรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันนะขอให้ได้เถอะนะอยากเล่นมันวอเวอร์ชันตำนานมากๆเลยนะครับยังไม่ได้มีโอกาสเล่นมันวอเวอร์ชันตำนานเลยนะมาเดี๋ยวเนี่ยเรามาเปิดหากันนะครับ บอกเลยว่าอยู่ในนี้เรากดรับมาแล้วนะไปแพ็คแรกได้แล้วขอให้ได้การ์ดน่าเล่นสักการ์ดนะมาดูซิเปิดแพ็คแรกก่อนเลยใครเปิดได้อะไรก็อย่าลืมพูดคุยกันนะครับมีใครได้อะไรดีๆไหม โอ้โหไกอาอะไรเนี่ยโอ้เราแบบได้มาเยอะแล้วอ่ะไกอานะครับเอ้ยแต่ถามว่าน่าเล่นไหมก็โอเคใช้ได้อยู่นะครับไปวันนี้เราอาจจะได้เล่นไกอาก็ได้นะไปเดี๋ยวเราไปดูแพ็คต่อไปกันเลยอ่าโอเคก็แก้เบื่อแก้เซ็งนะครับเดี๋ยวดูซิว่าเราจะได้การ์ดอะไรเจ๋งๆไปเล่นไหมเนี่ยนะครับได้ไกอาไปแล้วอ่ะแพ็คต่อมา กรตำนานกร โอ้โหเล่นไกอายังดูดีกว่าเลยนะครับเนี่ยเอ้ยไปต่อไปเลยมาเปิดสองแพ็คที่ผ่านมาก็ยังไม่เห็นหน้าตัวที่น่าเล่นเลยนะไป แพ็คต่อมานะครับ ตำนานกรอีกแล้วโอ้โหเห็นเกลือและเกลือก็คือกรเนี่ยแหละนะครับโถ่เอ้ยไปเราจะได้อะไรดีๆไหมเนี่ยวันนี้เนี่ยมาก็ต่อกันเลยยังไม่รู้สึกว่าได้อะไรดีๆเลยนะสำหรับแพ็คการ์ดตำนานเนี่ยโอ้โหของดีออกยากจัดเลยนะไปมันวอต้องมาแล้วดอกนี้โอ้โหจูนี่ ตำนานจูนี่นะครับ เออตัวนี้เรายังไม่เคยเล่นใช่ไหม เออเดี๋ยวเอาไว้ดูก่อนนะเผื่อจะได้ตัวดีกว่าจูนี่นะอ่ะล็อกไว้ก่อนนะถ้าไม่ได้ตัวดีกว่านี้ก็จะเล่นจูนี่นี่แหละนะไปต่อ <laughs> มาต่อกันเลยครับสำหรับแพ็กการ์ดตำนานนะ ฮารายองอีกแล้วโอ้โหคลิปก่อนเราเล่นไปแล้วใช่ไหมฮารายองเออตัวนี้ไม่เล่นนะครับโอ้ยไปข้ามนะครับต่อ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 อย่ารอช้านะครับไป การ์ดตำนาน จูนี่อีกแล้วโอ้โห มันซ้ำอ่ะไปต่ออามาต่อต่อต่อไม่จูนี่ก็กรนะผมว่านะ รู้สึกเห็นถึงเกลือแล้วนะครับไป โอ้โหว่าแล้วจูนี่นะครับดูเหมือนจะได้เล่นตัวนี้เนี่ยแหละนะไปต่อไปเลยมีใครได้การ์ดอะไรแร่ๆไหมผมรู้สึกว่าทำไมมันได้ยากจังวะนะครับมีใครได้พวกพระพวกแบบเมเลียวไหม นะครับไม่ต้องถึงมันวอลก็ได้แค่พระกับเมเลียวมันออกหรือเปล่านะโอ้โหกรอีกแล้วโอ้จะได้เล่นตัวอะไรก็ไม่รู้นะวันนี้เนี่ยไปสงสัยวันนี้เราจะได้เล่นแต่ตัวกากๆนะครับยังเปิดไม่ได้ตัวดีเลย โอ้โหได้อยู่สามตัวใช่ไหมวันนี้เราเปิดได้อยู่สามตัวไกอากรแล้วก็จูนี่ออกอยู่สามตัวนะโอ้โหไม่หลากหลายเลยนะคลิปที่แล้วยังว่ามันออกหลากหลายอยู่นะทำไมคลิปนี้มันออกซ้ำๆวะไปต่อนะครับมาก็สุดท้ายแล้วนะครับมาดูดีได้อะไรนะครับจูนี่แน่นอนนะครับทรงนี้เนี่ย โอ้โหก่อนโอ้ย จะเล่นอะไรดีวะเล่นจูนี่หรือกรดีนะครับเดี๋ยวขอคิดดูก่อนนะจูนี่ดีกว่านะเรายังไม่เคยเล่นจูนี่เลยอ่ะเดี๋ยวขอไปอัพการ์ดก่อนนะจ๊ะอ่ะโอเคก็อัพจูนี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมาวันนี้เราได้แต่การ์ดกากๆนะก็ไม่รู้จะเอาอะไรไปเล่นนะที่จริงวันเนี้ยได้ไกอาเนี่ยดีสุดและโหดสุดแล้วนะมันพอเล่นได้สุดแล้วนะแต่วันเนี้ยที่ผมเลือกจูนี่มาเพราะว่าผมยังไม่เคยเล่นตัวนี้นะแล้วก็ยังไม่เคยได้ด้วยนะในเวอร์ชันตำนานนะครับก็มาเดี๋ยววันนี้มาลองเล่นดูนะสำหรับจูนี่นะแน่นอนมันเป็นการ์ดที่เก่ามากๆแล้วนะไม่รู้ว่ามันจะไหวได้แค่ไหนนะเดี๋ยวเราลองเอาไปเล่นดูนะครับ skill ก็มีเนี่ยผีเสื้อนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะไอ วิญญาณผีเสื้อแหละที่เคยมาจี้นะครับแล้วก็มีขางฟองสบู่เจ็ดสิบนะแล้วก็มีชาโล่ห้าสิบห้านะแล้วก็มีแปนนะครับสี่สิบห้าไม่แสดงผลเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีสาบแถวหุ่นกระบอกแปดสิบนะครับแล้วก็ยกเลิกเอ้ป้องกัน skill เรียกและจับสองครั้งนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็อุ้ย skill ก็ดูดีนะแต่โจมตีน้อยไปหน่อยนะครับเออ skill โดยรวมก็ โอเคอยู่นะไม่ได้แย่นะไป สมัยก่อนนะไม่ได้แย่นะแต่ทุกวันนี้มันสู้ใครไม่ได้เลยนะมาเดี๋ยวเรามาเล่นด่านใหม่กันเลยดีกว่านะครับ ดูดีไหวไหมเซตที่เราจัดก็เป็นเซตกากๆนะไม่ ไม่ได้มีอะไรดีเลยนะครับเออที่จริงอ่ะว่าจะมาเปิดหาการ์ดตำนานเพื่อมาแบก ไอ ดี นะครับ แต่คราวเนี้ยดูเราเจอพระนะครับจูนี่กับพระมาโอ้โหกุหลาบชิบหายแล้วไม่ได้เอาการเอฟเฟกต์มานะถ้าผมมีเกาะลอยฟ้าหลุมดำอาจจะจัดเซตได้ดีกว่านี้แต่ ไอ ดี เนี่ยไม่มีเกาะลอยฟ้าหลุมดำนะมีแต่เกาะในประเทศก็ อาเล่นแบบนี้ไปก่อนแล้วกันนะ แล้วเราได้เล่นคนแรกด้วยนะครับ โอ้โหเจอพระแน่นอนครับตัว meta ขนาดนี้นะจูนี่จะเอาอะไรไปรอดนะเราเอาอะไรดีวะ เอาอะไรก็ตายอยู่ดีนะครับเอานี้แล้วกันเลือกเลือกมาเถอะนะครับ โอ้โหพระ เราไม่มีการเอฟเฟกต์แบบนี้จะสู้ยังไงไหวนะครับอ่ามาดู skill แปนก่อน นี่ไงแปนไม่ออกนะเป็นเรื่องปกตินะสิบสองไป ออกสิบอ่าอันนี้ก็เป็นเรื่องปกตินะครับ ไป วิญญาณผีเสื้อเราทำงานแล้วอู้เอาวางหลุมดำไว้ก่อนเลยนะ ชาโร่ติดไหม ชาโร่ไม่ติดนะเป็นเรื่องปกตินะโอเคแล้วก็โดด โอเค หลังจากนั้นนะ ไปไหนก็ได้นะรอวันตายอย่างเดียวนะครับ ชาโร่ โล่ไม่ชาร์จนะอ่ะไม่เป็นไร ชาโลไหม โอ้โหไม่ชาร์จนะครับหลุมดำไม่ออกเคไม่เป็นไรนะครับ มาตานี้ก็ถือว่ามาตายโชว์แล้วกันนะครับโอ้พระจะทอยสี่แต่ได้สองนะครับถือว่ารอดไปแต่แปนเขาออกไงชิบหายแล้ว dimension ออกไหมเนี่ยโอ้ออกซะด้วยนะโอ้ออกดีทุกอย่างเลย แต่เราทาสีบ้านเขาไปแล้ว
สร้างแลนด์มาร์ค
มา แต่ผีเขาไม่ออกนะครับใช่ป่ะผีเขาไม่ออกเออ dimension ออกอ๋อผีอยู่นี่นี่ไงผีไม่ออกที่ไหนเนี่ยยืนอยู่นี่เนี่ย
สิบสอง
มาแล้วพระนะครับ เอาแล้ว dimension ออกไหม ออกซะด้วยออกดีจังวะ อ่ะแต่โดนเนเทศนะครับโดนไปนะ โอ้สภาพก่อลอยฟ้าไม่ออกแล้วผีอยู่ตรงหน้าอือหือ เอาอะไรไปรอดวะ ถ้าก่อลอยฟ้าออกผมสวนได้เนี่ย สิบสองไปก่อนดิ
สิบสอง
ก่อลอยฟ้าในประเทศทำพิษเราครับเรียบร้อยตาย ตายเลยแบบนี้นะครับตายเลยติดกุหลาบ
ใช้การ์ดป้อง
ตัดการ์ด ตายเลยนะครับโอ้โหก่อลอยฟ้าในประเทศเรานะโอ้โหก็ตายไปนะครับ
โอ้ยเกือบชนะแล้วเชียว
แม่มันเกือบตรงไหนอะไรก็ไม่ออกนะไปเอาใหม่ดิ โอ้โหเอ้ยมาตายโชว์เฉยเลยนะครับสลับจูนี่นะแน่นอนตัวมันเก่าแล้วมันทำอะไรไม่ได้นะครับแล้วแถม skill ยังไม่ออกอีกมันยิ่งไปกันใหญ่เลยนะครับ โอ้โหเดท โอ้ให้ตายเถอะ
มาดูกันว่าใคร
โอ้แต่เดทเซตไม่ค่อยโหดมา
ได้เล่น
เออคนสองหน่อยนะครับ ดูดิเราสู้เดทได้ไหม
เข้าสู่อารีนา
นะ ถ้าได้ก่อนลอยฟ้าหลุมหลุมดำเนี่ยผมจะเปลี่ยนนี่เป็นโดรนนะครับโดรนอะไรก็ตามใส่ได้หมดนะโดรนหาโดรนเมืองพุทธมาใส่นะ
สร้างแลนด์มาร์ค
มา อ่าพื้นที่เขาไม่ออกนะครับ
สิบสอง
มายังไงครับ
สิบสอง
โอเคพอแค่มีพื้นที่ให้เรายืนในแถวก็พอนะเออถ้าเล่นไฟอย่างนี้เราก็ไม่รู้จะเอาอะไรไปสู้นะ
สิบ
สวย มีออกก่ออีกนะครับ อืม
สิบสอง
เออไฟไม่สร้างแบบนี้แหละสวยเลยนะครับสร้างอะไรตรงนี้ อ่าโอเคปาระเบิดไป โอเคสวยมีเมืองและนะครับอยู่ตรงนู้น
สร้างแลนด์มาร์ค
เอาเป็นการไฟมาแล้วกันนะ เอ่อผีเสื้อเราสร้าง ผมอยากเล่นสาบแถวเขาตรงนี้อะ แต่กลัวแปลนไม่ออกนะโอ้โหทำไงดีวะ ยอมนะครับแปลนออกช่างหัวมัน
สี่
อยากเล่นสาบแถวนะอยากเล่นสาบแถว
ที่ที่จะยา
อาสาบแถว
ตาฉันแล้ว
แปลนไม่ออกนะครับเอาใหม่ โอเคยังได้อยู่
สอง กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
สาบแถว นั่นแหละนะครับ
แลนด์มาร์ค
หลุมดำวางไว้นี่ เปลี่ยนที่ตั้งกันนะครับ ย้ายมา เอ้ย
ฉันแล้ว
สาบไม่เข้านะครับย้ายไม่ได้ ไม่มีออกเกาะหวังว่าสิบแบบไม่เบิ้ลได้นะ โอ้โหไปสิบสองเลยครับโดนไฟอีก
เชิญพักผ่อนในห้องพัก
อื้อหือ อื้อหือ อื้อหือโดนเหยียบไฟเออ โอ้โหโดนนะครับ
ใช้การป้องกันนะป้องกัน
เล่นลำบากมากตัวโบราณโบราณแบบนี้เออหืออาการย้ายเรายังออกอยู่นะ เมื่อกี้ถ้าเกาะลอยฟ้าออกถือว่าจะดีมากเลยนะครับโอ้โหโดนสามเอฟเฟกต์
ตาฉันแล้ว
มาเรายังได้สวนอยู่ครับสิบสองดิสองสวยอยู่นะครับ
สอง
สาบ เอ้โล่พูดผิด
ตาฉันแล้ว
โดนปาระเบิดกลับนะครับไม่เป็นไร
สร้างแลนด์มาร์ค
สอง สวย
สอง
เราต้องไปเล่นในแถวเขาอะมันถึงจะแบบ
พื้นที่ที่
ถึงใจนะครับ ฮาโลสวยแลกที่ที่ตั้งกัน ย้ายมานี่ ที่เดิมไม่แหละ
ตาฉันแล้ว
โอเค สาม สวย สามอะไรวะห้าไม่ใช่เหรอเมื่อกี้เนี่ย
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
ย้าย ย้ายมาเขายังไม่มานะครับอ่าไม่เป็นไร อีเวรกรรมจริงๆเขาโดดมาข้างหลังเราแล้วเนี่ยปาระเบิดไป สวยนะครับ หายแล้วเอ้าเดี๋ยวโล่อันนี้มันไม่ป้องกันขโมยมาเบิ้ลเหรอวะ โล่ขาวเนี่ยมันกันอยู่ไม่ใช่เหรอ
สอง
แล้วผมโดนขโมยได้ไงเนี่ยอ่าน่ะเห็นไหม ที่อย่างนี้แหละกันนะครับ แล้วเมื่อกี้ทำไมมันไม่กันวะ งง เหรอวะหรือผมเข้าใจอะไรผิดไปเนี่ย
ตาฉันแล้ว
โล่ไอ้โล่ขาวมันกันได้ไม่ใช่เหรอ ใช่ไหมอันนี้ไม่รู้นะครับเหมือนมันจะกันได้ไม่ใช่เหรอวะตีนคิมุนเนี่ย
สอง
ถ้ามีโล่มันจะไม่โดนขโมยไม่ใช่เหรอ ใช่ไหม
กรุณาเลือก
หรือเปล่าหรือผมหลงเองสาบสวยนะครับจังหวะนี้โดนย้าย มาขังฟองไป สวยนะครับ อ้าวฟาวฟองไม่ออก
ยอด
ย้ายกลับมา เออนั่นแหละวางหลุมดำไว้ตรงนี้เผื่อทอยพลาดนะครับ
ตาฉันแล้ว
คู่คีบหมดแล้วห้าเพชรดีไหมไม่เอานะไปสอง ออกห้าอ่าสุดยอดมากครับ ลงหลุมดำเลย ย้ายมา บ้านถูกนี่ว่าลืมโอ้โหบ้านถูกบ้านถูก ตรงนี้แล้วกัน ย้ายมา เอ้ยโดนฟองไป เอาดิ ครับ ตายไหม
ยอด
ยังไม่ตายนะครับ ขังขังกงอะขังอะไรเยอะแยะเนี่ยอะ จ่ายมา ไม่มีตัดการ์ดนะครับโอ้โหฆ่าเขาลำบากมาก โอ้แล้วเขาถอยเบิ้ลซะด้วยโอ้โหเหยียบไปสองทีครับ หนึ่งทีก่อน แล้วลงไหน อ่าลงข้างหลังอีกหนึ่งทีนะครับ อ่า อ่าโอเคไฟเขาไม่ออกก็ยังดีนะ ถอยสองอีกแล้ว ไพ่ไพ่ไม่กันโอ้ชิบหายตายเลยอุ้ยดีนะเงินยังเหลืออยู่โอ้โหไม่เหลือแล้ว โอ้โดนขโมยสองที
ชนะแล้วเชียว
อืมบ้านถูกนะบ้านถูก โอ้โหสู้ใครไม่ได้เลยอ่ะมันสู้ใครไม่ได้เลยนะ มันสู้ใครไม่ได้เลยเลิกเล่นแล้ว <laughs> เซตเรามันไม่พร้อมด้วยอ่ะเออคือแล้วแบบ เล่นลำบากนะสำหรับจูนี่นะมันก็เป็นตัวเก่าแล้วเอาเราก็ถือว่าวันนี้มาเล่นแก้เบื่อแก้เซ็งกันแล้วกันนะมันแก้เบื่อหรือเบื่อกว่าเดิมวะเนี่ยโอ้โหนะวันนี้เราก็พลาดไปนะไม่ได้การ์ดตำนานที่เราหวังไว้นะก็คือมันวอนะถ้าได้มันวอผมบอกเลยวันเนี้ยสนุกกว่านี้นะอืม โอ้วันนี้เราได้สี่ตัวหลักๆครับก็คือไกอาฮารยองกรจูนี่นะก็เป็นอะไรที่ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่นะวันนี้เออแต่ไม่เป็นไรเรายังมีอีกโอกาสหนึ่งครับก็คือแพ็คนี้ รออีกประมาณสามสิบกว่าวันนะครับนี่มันจะแจกอีกครับแล้วก็มีคือจี้เครื่องราง dark ด้วยผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะรอสองชิ้นนี้อยู่นะครับการ์ดตำนานกับจี้เครื่องราง dark เดี๋ยวถึงวันเรามารอลุ้นกันนะครับส่วนแพ็คนี้ใครได้อะไรดีๆก็อย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะส่วนผมได้แต่ของกากๆนะเล่นก็ไม่ค่อยได้เซตก็ไม่ค่อยดีนะครับวันนี้สวยจริงๆสำหรับวันนี้นะโอเคก็ไม่มีอะไรแล้ววันนี้นะครับก็พักผ่อนกันนะโอเคสวัสดีครับแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย